เป็นจังได๋เนาะมื้อนี้ เป็นเจ็บหลังปวดคิงปวดแอวไปหมดเว้ย มา นี่จะไปขอให้ปู่เพิ่นซอยจักคราวเนาะ เนาะ โอ้ ปู่เอ้ย มันเจ็บไป เจ็บปวด เจ็บหลัง เจ็บแอว คันมียาหยังดีก็ให้มาซอยแหน่ต่อ
ไลท์เม็กซ์ ไลท์เม็กซ์
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ ผมเป็นตัวแทนไลท์เม็กซ์ครับผม เอาจักกล่องครับ
เอาจักหนึ่งกล่อง
โอ้ อันนี้เด้อ พัสดุที่ตาส่งมานะครับ
ครับ บาดนี้ได้ของดีแล้วเว้ย โอ้ จะเป็นดีใจให้ ไลท์เม็กซ์ ได้มาแล้วกินไลท์เม็กซ์มันก็นะเว้ย เป็นยังไง อาหารเสริมนี่แม่ คือดีๆ แต่ว่า โอ้ เข้าท่าเว้ย ส่งกระปี้กระเป๋ากว่าเก่านะเว้ย บาดนี้ ทางหน้าก็น่าว่า ปะโธ่ กำลังมันมาจะใส่นอบาดนี่ มาคือขึ้นกว่าเก่าวะ มาโต ยาของเจ้านี่ อาหารเสริมของเจ้ามันดีปานนี้ตัวนี่แม่ อ้าว พวกนี้เฮ็ดอีหยังกันวะ
เอาเขามานวดเส้นนวดเอ็นปวด
เอา ลองเอานี่ไปกินเบิ่งดู
โอ้ย สมุนไพรไลท์เม็กซ์ โอ้ย เฮาสิได้เซานวดบัดนี้ล่ะ ไปซื้อมากินเลยมื้ออื่นน่ะ ไลท์เม็กซ์อะ
อันนี้เป็นการมาพูดคุยนะครับ หลังจากที่คุณลุงถาวรนะครับ ได้ทานไปแล้ว เป็นยังไงก็ฝากทางพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับ ว่าหาไปรับประทานกันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ไลท์เม็กซ์ สามารถติดต่อไปทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับ หรือติดต่อไปที่เจ้าของช่องก็ได้ในแต่ละช่องนะครับ บริษัทก็มีการตลาดของบริษัทอยู่นะครับ นะฮะ มีค่าการตลาดมีอะไรอยู่นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจที่อยากจะเป็นตัวแทนนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อไปทานนะครับ ก็ได้เลยครับ ซื้อไปทานก็ติดต่อที่ช่อง YouTube นะครับ หลายๆ ช่อง หรือท่านใดที่ต้องการที่จะเป็นตัวแทนก็แอดไลน์เข้ามา หรือพูดคุยเข้ามาทางช่อง YouTube สามารถที่จะเป็นตัวแทนได้ เรายังเปิดรับสมัครตัวแทนทั่วประเทศนะครับ
กุญแจดัง
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไลท์แม็ก สารสกัด 9 ชนิด ได้แก่ จมูกข้าวสาลีผง เห็ดหลินจือ เมล็ดองุ่น ตังกุย ขิง กระชายดำ คอลลาเจน วิตามินซี และซิงค์ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ป้องกันไขมันอุดตันในเลือด เสริมสร้างการทำงานของหัวใจ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกาย บำรุงโลหิต กระตุ้นการทำงานของเลือด สนใจติดต่อสอบถามได้ที่